พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเที่ยวมา พุ่นเพิ่นได้กระเป๋าของฝากมาฝากลูกน้องผู้ใดสิได้หยังหมู่เจ้าลุ้นเด้อบาดนี้เด้อ หยังน้อบาดนี้เนาะมากล่องใหญ่แท้เนาะบ้านเมียงเอ้ย
ล้างงูตัวนั้น
ข้อยสิได้หยังน้อ พุ่นพุ่นกำลังเรียกอยู่พุ่นพี่น้อง เอาลุ้นเบิ่งเด้อผู้ใดสิได้หยังเด้อ <laughs> พุ่น เบิ่งเพิ่นพรรณนาอยู่พุ่นนางนั่น รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อโอ้สิแม่นขนมผงซักผ้าคือหยัง
อันนี้คือลูกอม
ติ เอาติ
ลูกอม
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเป็นลูกอม ลูกอมภูมิต้านทานไง
เอา
เสริมภูมิต้านทานลูกอมที่กินแล้วให้สุขภาพดีอ่ะ
อันไข่ย่างไหนอมย่างนั้น
ต้องอมก้อนสิไข่คิดว่าจะพร้อมสิไข่กับอมก้อน
ว่ามันไข่ย่างนั้นสีย่างอมย่างนั้น
อันนี้เป็นลูกอม ก็เลยมาเสริมภูมิต้านทาน อมแล้วสิบ่เจ็บบ่ป่วย
ห่วย
มี15อัน
คอยสิไปไข่ย่าง
ไอ้ไม่ยิ่งเนาะ
อันสันผู้ใดบ่อยู่ดีมีแฮง
ผู้หญิง
เอาผู้หญิงคือหลายแท้
ดูกับมาเอา เอาสิ มีให้เลือกสองอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อันนี้ก็การป่วยเหมือนกัน
ฮารุมะ
ไม่หยังเนาะฮะนี่
ฮารุมะคือ
ดารุมะ
รู้จักแต่คารวะติ
ดารุมะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเพิ่นสิมีความเชื่อ อันนี้ไปเอามาจากวัดเลยจากวัดของเพิ่นคันเปรียบเทียบของเฮาคันเปรียบเทียบของเฮาก็สิ
วัดไอ้ไข่ วัดไอ้ไข่
ไอ้ไข่
เป็นวัดต้นฉบับ
เป็นวัดของต้นฉบับเลยหมายถึงว่าสมมุติว่า เฮาเอาไอ้ไข่มาก็คือบ่ได้เอา มานำท้องตลาดทั่วไปคือไปเอาอยู่หม่องไอ้ไข่มาเลยนะอันนี้คือกันอันนี้ไปเอามาจากวัด ของเพิ่นเลย
มันกินได้บ่
มันเป็น
กันยังมาของดีศักดิ์สิทธิ์
อันนี้มี
โอ้
ประมาณ
ยแต่บ้านเมียงทอง
ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเด้อผู้ใดเอาลูกอมก็คือบ่ได้อันนี้ผู้ใดได้อันนี้คือได้อม อันนี้ใช้ยังไง ตาสิบ่ท่านได้เขียน ตายังไม่ได้เขียน
เพราะว่าบ่มีตาแต่ที่เขาสิไป
เพราะเป็นอย่างตีคือบ่ให้เขียนตาเพราะว่า เราต้องอธิษฐานก่อน ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จให้อธิษฐานเราจังเขียนตา เขียนแค่ตาเดียว
เอ้า
ตาซ้าย
ตาซ้าย ตาซ้ายของเพิ่นแต่ว่าขวามือเฮาเข้าใจป่ะนี่
ตาซ้ายของตุ๊กตา
ตาใส่
ซ้ายของตุ๊กตา
ขวา ขวา
อธิษฐาน อธิษฐานเอียงสักอย่างหนึ่งบัดนี้คนอธิษฐานต้องอธิษฐานสิที่เพราะว่าหัวหน้า อธิษฐานมาเพื่อแล้วก็คือ ถ้าใครประสบความสำเร็จคือต้องเขียนให้คือสมมติว่าเขียนตาหนึ่งแล้วอธิษฐานเฮ้ย ได้เขียนอีกตาหนึ่ง เป็นสองตาบาทที่นี่ต้องเอาตุ๊กตานี้ไปกลับไปที่ญี่ปุ่น ไปไว้ที่ญี่ปุ่นเอาจริงๆเอา
มันสิมีเงินไป ก็ต้องขอพร
ต้องขอพรที่มันสมปรารถนาแต่ว่าคือต้องขอที่แบบใหญ่เลย
สองตัว 5,000
เอาง่ายๆ
ข้อยสิเอาฮ้อนดอก
แต่ว่ามันเป็นการเก็บกับการ อันนี้
ถ้าท่านขอจะเอาคนแก้ป่วย
ข่อยจองฮ้อนเด้อค่ะ
เอาอันนี้จริงๆเรื่องจริง เรื่องจริงนะ การ ต้องขอที่มันจริง ประสบความสำเร็จดี เขียนสองตามอันนี้คันพ่อแก้บน คันพ่อแก้บนนี่มีความเสือเนาะ คือแบบ มันเหมือนแบบคือจังปีศาจนะคือจังแบบ เพชรฆาตมันจะย้อนคืน
ต้องเอาไปเผาต้องเอาไปเผาที่ญี่ปุ่น
เนี่ยคือต้องเอาไปเผาอยู่วัดที่ญี่ปุ่นเพราะว่ามันเต็มเลย
จริงจังนี่
จริงจัง
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
หนูเคยดูหนังอยู่มันไปฆ่านักเด็ก
เนี่ย มันเปรียบเทียบบ้านเนาะอย่างอ่ะ
นี่แหละจริงอันนี้แหละเทรี่ท็อฟฟี่
ดารุมะมีกี่ตัวดารุมะ
โอ้เคยเบิ่งอยู่
ดารุมะมี16อันนี้ลูกอมมี15ให้เลือกได้คนละหนึ่งอย่างเพราะมันเป็น31พอดีเนาะ
โกโกวาตัวนั้น
ข่อยเอาฮ้อนเด้อ
เอาแม่เจ้าคือว่าเอาอันดารุมา
อันนี้เป็นขนม อันนี้เป็นขนม ขนมกับช็อกโกแลตของอันญี่ปุ่น อันนี้ก็ยิบเอาผู้ใดก็จะยิบเอา แต่ว่า ได้ทุกคนยิบเอาอะไรก็ยิบเอา แต่ว่าพ่อเป็นมากำเอาไปขายต่อนี่บ่อย
เอา
อันนี้เขาเคยตั้งหน้าปกเฟซตั้งแต่นาน
อันนี้ ยังแบ่งกันกินมา มาเลือกเอาใครจะเอาอะไร
ข่อยเอาฮ้อน
คนละหนึ่งอย่าง
ไปเอาฮ้อนก่อนสู สูอย่าเอาฮ้อนนี่จากกูเด้อ
ยิบเอาเลยผู้ใดเลยแต่ว่า
ไม่ใช่ไรเอาฮ้อนมาเฮา
ตุ๊กตา
เบิ่งกูสิบ่ทันฮ้อน อันบุรุระเนี่ยขอบ้าเอาดอก
ไปบ่ได้ดอก ดูละ
ไม่หลังของเอเล่อยู่นี่มาเอากาแฟเด้อสู
เอาขนมเอาได้
ค่ะ
ก็คืออะไรอ่ะ
กับ
โอ้ขนม
เออกินได้บ่แม่นแนวอ้อยไฟเด้
เอาช็อกโกแลต
เบิ่งเด้อผู้ใดสิได้ไปญี่ปุ่นซากุระมาผู้ใดเอาไป
เอาแล้วแหละ
เฮ้ยบ่ไปเด้อ บ่ไปดิ แต่ไปหน้ากับข้ากูสิไป มันก็น่ะกูเบิ่งหน้าผู้สิไปญี่ปุ่นกันน่ะ
ตุ๊กตาพ่อแมน เพิ่นให้เอาสองตัว เพิ่นเอาไปผูกใส่กันทั้งที
เอาหยิบเอาหยิบเอา
เจ้าเอาซูกุระบ่ นี่ค่อย เอามันเป็นโตจังไหน
เขาเห็นทั้งสี่ค่ะนี่เขาไปผูกใส่กันทั้งสี่ เอาเสียนผมบักนั่นกับเสียนผมอีนี่ใส่มันบอกกับผูกใส่กันเนี่ยก็ได้ผูก โอเค
เอามาเอาอีกอันช็อกโกแลตกับอันขนมเนี่ยหยิบไป
ข่อยเอาอันนี้เด้อพี่น้องข่อยเอาฮ้อน
เอาไป
ข่อยบ่กล้าเอาอันตุ๊กตาข่อยย้านข่อยได้ไปญี่ปุ่น ไม่หยัง
ดารุมะ
สุกุมะเอามา
ดารุมะ ดารุมะตุ๊กตาอธิษฐาน
บ่รู้จักเนาะบ่ทันอธิษฐานดอก
อันนี้วาดแบบนี้นี่ วาดตาจังสิ
อันนี้ของหัวหน้าตินี่
แมน
ปาด
ตาพอแล้ว
คือท่า
อันนี้ได้ละตาหนึ่ง
ตาสีฟ้าแต่ว่า
ก็วาดตา
ได้เพิ่นไหม
หัวหน้าเพิ่นว่าตาสีฟ้า
ลูกอมเนี่ยบ่เป็นลูกอมธรรมดาเด้เป็นลูกอมสุขภาพเด้ แม่นลูกอมสุขภาพ
มื้อนี้เอาหยังนี่มื้อนี้ก็เอาฮ้อนตัวนี้บ่มีผู้ใดไปสุกุระจักคน สุกุระ เอาปาดทำไมเค้กเนี่ย เป่าปะเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้เพิ่นเป่าแล้วเพิ่นปัดเพิ่นเป่าให้แล้ว
เอา มี วันนี้เมนูนึ่งปลาลวกผักตำแจ่วนะครับ กินในเด้อกินในเด้อ
จะบินไปญี่ปุ่นใช่ไหม
เอา
โอ้แกบินไปญี่ปุ่นกันนะนี่
ไปกินข้าวกันก่อนไปกินข้าวกันก่อน
มันสิกินแต่เว้นแต่พอ
ขอให้ได้แบบสมปรารถนาทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะบินไปญี่ปุ่นเลย
เอาพี่น้อง อันนี้คือคลิป หัวหน้าไปญี่ปุ่นมานะครับ เพิ่นเอาขนมมาแจก สมาชิกในวงนะครับ พู้นน่ะ จักผู้ใดได้หยังแหน่ ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายความเคลื่อนไหวสู่พี่สู่น้องเราเบิ่งนะครับ มีหยังสิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเราฟังเราเบิ่งเด้อพี่น้อง เต็มกระเป๋าอาญะ ของฝากของเพิ่นพู้นน่ะ อ้างของฝากกันอยู่พู้นน่ะ จักอันใดเป็นอันใด หมู่นางเอกนี่ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง